สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้กลับมาพบกันอีกครับทางช่อง บ่าวอีสานต้นกล้าพาม่วนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา กินไก่นะครับ เป็นบ่าวอีสานนี่แหละครับเฮ็ดเองนะครับเป็น สูตร เดียวคล้ายๆกับไก่ เค เอฟ ซี นะครับ รสชาติสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชิมเบิ่งนะครับ จั่งใดฝากกดติดตามทางช่องบ่าวอีสานต้นกล้าพาม่วนนำแหน่เด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน รินน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง ห่าคอแห้ง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่ากรอบบ่ อืม แซ่บครับ กรอบกำลังพอดีครับพี่น้องครับ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อันนี้เป็นไก่หมักวิงแซ่บครับ อืม มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บๆนำบ่าวอีสานครับ ชาติหน้าบ่มีดอกครับพี่น้อง ชาตินี้กินอย่างเดียวครับ แนวใดมันสิแซ่บ แนวใดมันสิม่วนเฮ็ดเอาครับพี่น้อง
Wow.
วัตถุดิบซุอย่างนะครับ ไปซื้อมาแต่โลตัสนะครับ มันก็สิมีไอ้ซุมเครื่องหมักไก่นะครับ เป็นสูตร เป็นสูตรของมันอยู่ครับ แต่ว่าบ่าวอีสานนี่เอามาสองสูตร เอาสูตรวิงแซ่บกับไอ้สูตรไอ้ทอดกระเทียมนะครับ อืม อืม ผู้ใดสิให้บ่าวอีสานต้นกล้าพาม่วนครับเฮ็ดสู่กินเด้อครับเด้อ บอกมาได้เลยครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดสู่กิน นะครับไปเฮ็ดอยู่เรือนหมู่เจ้านั่นล่ะ อืม อยู่บ้านข้อยบ่มีสถานที่เฮ็ดตั่ว ครัวแคบครับอยู่เรือนครับครัวแคบครับ คนก็หลายครับ รถก็หลายครับบ่มีฮอด หม้องสิย่าง มีแต่หม้องแล่นเล่นครับอยู่เรือน อื้อ กรอบครับพี่น้อง กรอบแรง อันนี้เป็น อ่าโดนัตจากไอ้ มิสเตอร์โดนัทนะครับอันนี้บ่ได้เฮ็ดครับอันนี้ซื้อมา แต่ว่าไก่นี่เฮ็ดเอง วิธีเฮ็ดครับ มีบอกวิธีเฮ็ดเบิด เอฟ ซี ผู้ใดอยากไปเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียว บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจั่งฝนสิตก อยู่ข้างนอกอะ ครึ้มซื่อซื่อเดะแต่ว่าบ่ตก ซิมเบิ่งก่อน อืม กินของหวานคือจั่งสิอิ่มของคาว อืม ก้างก็หลายหลาย โอ๊ย ก้างว่าซั้นนะ กระดูก กระดูกครับพี่น้องบ่แม่นก้าง <laughs> กินได้ซุอย่างครับบ่าวอีสานครับ บ่กินแต่งูครับ งูนี่บ่กิน เอี้ยนก็บ่กิน กินบ่เป็นครับ ทรงสิอิ่มแล้วเดะพี่น้องบัดนี้ แซ่บอยู่ครับแต่ว่าหากอิ่ม ทอดหลายเติบอยู่ครับ สองโลครับ เด็กน้อยอยู่เรือนหลายครับเลยมาทอดสู่เด็กน้อยกิน ก็เลยได้ถ่ายคลิปนำอะนะพี่น้อง มาเด้อหมู่พวกผู้ใดสิมาก็มา เดี๋ยวเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่กิน แต่ว่ามื้อนี้เนี่ย กินเป็นอาหารฟาสต์ฟูด อาหารฝรั่งครับ ไก่แล้วก็ขนมครับ โดนัท ว่าสิกินอาหารลาวลาวล่ะครับมื้อนี้ แต่ว่าจักสิเฮ็ดอิหยังครับ ของก็หาซื้อยากครับ ห้างเพิ่นปิดน่ะนะ บ่มีหม้องซื้อ เลยได้แต่ไก่ ตอนแรกซื้อไก่มาว่าสิมาเฮ็ด ไอ้อ่อมไก่ใส่หม้อ <laughs> แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะครับ มันบ่มีเครื่องครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดไก่ทอด กินแบบอาหารฝรั่งฝรั่งมื้อนี้ ยั่วน้ำลาย เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี อยากนำว่าซั้น ชิมโดนัทก่อนบัดนี้ อิ่มไก่ อื้อหือ หวาน อืม อันนี้ซอสพริกเด้อพี่น้อง ห่าผู้ลางคนสงสัยว่าพริกอิหยังนั่นนะ ซอสพริก กินกับอิหยังก็แซ่บล่ะครับซอสพริกเนี่ย ว่าแต่อย่าเอาไปกินกับข้าวลอดช่อง มันบ่เข้ากันเดะ <laughs> ให้ไปกินกับข้าวลอดช่องลองเบิ่งเด้อพี่น้อง อื้อหือ หวานคัก บ่เบาหวานก็ความดันล่ะครับพี่น้องถามหา ทรงสิอิ่มแล้วเดะพี่น้องบัดนี้ ว่างั้นใช้เวลาทอดไก่ชั่วโมงหนึ่ง วิธีเฮ็ดก็มีให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อครับ อยู่ อยู่หัวคลิปนะครับ อยู่หัวคลิปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มีวิธีเฮ็ดแล้วก็มีวิธีไอ้คลุกแป้งนะครับ แต่ว่าสูตรบ่าวอีสานนี่ครับคลุกแป้งสามรอบครับ คลุกรอบแรกแล้วก็เอามาล้างน้ำมาจุ่มครับบ่แม่นล้างครับ มาจุ่ม จุ่มลงน้ำเที่ยหนึ่งแล้วก็สลัดจักหน่อย สลัดพอน้ำออกแล้วก็ชุบแป้งใหม่อีกรอบที่สองนะครับเฮ็ดจั่งซี้อยู่สามรอบครับจั่งเอาลงทอดนะครับ แป้งมันสิเป็นจั่งซี้ครับ มันสิเป็นกรอบกรอบโอ้ย มื้อนี้กินอาหารฝรั่งครับ บ่เบาหวานก็ความดันเด้อสิถามหาบัดนี้ <laughs> เอามื้อนี้เอาไว้พอส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดอาหารอีสานนะครับ อาหารลาวๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามทางช่องบ่าวอีสานต้นกล้าพาม่วนนะครับ เป็นช่องเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ เอ่อ เอฟ ซี บ่ทันหลายดอกครับพี่น้องครับ จั่งใดฝากกดติดตามนำแหน่เด้อ โอ้ อิ่มครับ อิ่มคักครับพี่น้อง อิ่มแรง เหงื่อก็ออกบัดนี้ โอ้ย ร้อนคักร้อนแหน่ อากาศครับ อ้าวฟ้าอ้าวฝน คือจั่งฝนสิตกนะครับ คือซื่อซื่อครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกดอก ตกอยู่ครับไปตกทางอื่นนะครับ บ่ได้ตกอยู่บ้านบ่าวอีสานนะครับ เอาครับพี่น้องครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ ทางช่องบ่าวอีสานต้นกล้าพาม่วน ฝากพี่น้องกดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานต้นกล้าพาม่วนนำแหน่เด้อครับเด้อ เอามื้อนี้ลำลาพาจากพี่น้องไป โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ